สวัสดีนะครับอ่าเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแต่งเพลงตาม คือปกติคลิปแรกเนี่ยที่ผมทำไปคือแรปฟรีสไตล์อะทีเนี้ย ผมจะร้อง เพลงแบบธรรมดาเนี่ยเพลงป๊อปเพลงอะไรไม่ได้แบบฟรีสไตล์ โดยที่มีพี่ชายผมคอยบอก keyword นะฮะถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ Mafia freestyle อ้าวว่ามาโจทย์มาดิ
ชื่อเพลง
ไม่เอาสิเอาโจทย์พี่พี่เอาสิ่งของมาดิผมจะได้แต่ง อะไรนะที่พี่กี้พี่บอกอะไอ้แห้งๆนะผมไม่ได้ยิน
อ่ะน้ำแข็งแห้งเหรอครับ
เออน้ำแข็งแห้ง
ไอ้โจไม่ใช่ไอติมครับ
อ๋อ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมพูดตาร้องตามที่ผมเคยเห็นมาได้นะ เออ อ๋อ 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 พี่ชายผม เป็นคนแสนดี ทำงานทั้งเดือนทั้งปี ไม่มีพักเลย ผมเลยขอเคล็ดลับ ว่าใช้อะไรพี่เอ๋ยถึงขยันจังเลย ไม่เคยหยุดงานพี่ชายมองและตอบ บอกให้น้องเอ๋ยน้ำแข็งแห้ง นั่นแหละ ที่จะ ช่วยเรา
ไม่ช่วยอยู่ไหนเนี่ย
น้ำแข็งแห้
แหวแหวแหว
ง อยู่ในกระเป๋าสีเทา ใช้ไฟลนเบาๆเจียวเรา
เอาเท้าเอาไหนวะ
ก็ขยันเองสงสัยน้ำแข็งแห้งเปลี่ยนใหม่ ผมไม่ทันสมัย ครั้งสุดท้ายเห็นแต่ในรถไอติม เพื่อนพี่ผม
เอาใครแล้ว
เรียกว่าสเก็ตที่ผมได้ยิน แต่ผมเชื่อพี่ ว่ามันคือน้ำแข็งแห้ง สุดท้ายแล้วก็ได้รู้เพราะผมก็ลองดู อื มันคึกดีจังเลยสุดท้ายมาไว้ ไม่ได้แช่อะไร แต่มันแต่มันเอาไว้ ใช้ตอนง่วงนอน เสียงหัวเราะได้ไง Mafia freestyle นะฮะ เอาเอาเอาเพลงนึงโอ้โหเสียงทำเครื่อง
ปัญหาคือน้ำแข็งอยู่ไหนครับ
น้ำแข็งอะไรอ่ะ
Where where is น้ำแข็งแห้ง
น้ำแข็งอาจจะไม่รู้เหรอ
ใจไอ้ใจไอ้
เดี๋ยวก็ต้องโทรตั้งที่เจ้าหน้าที่เข้ามาหรือเปล่า
ไอ้
เอามาอีกโจทย์หนึ่งเวลาเหลือ
เพลงหนึ่งจุดสี่ครับ
หนึ่งจุดสี่ เอาบอกว่าสิ่งของเอาหนึ่งจุดสี่มา เอาสิ่งของมาแต่งเพลง
โอ้ยเอาขนาดมือเลย
เครื่องเครื่องอัดบุหรี่เอาเอา
แต่งไม่เลย
ชีวิตกูนี่นอ ดูแมงคอบุหรี่ เครื่องทำบุหรี่ กูจะลองยังไง ซื้อมาจาก Lazada หรือว่า Shopee วันนั้น สุดท้ายเหมือนกัน บอกเป็นสปอนเซอร์ ให้กูเถิดนะ เครื่องทำบุหรี่ประหยัด มากกว่า ดีกว่าดูบุหรี่ไฟฟ้า น้ำยามันหมดไว Mafia freestyle คลิปนี้